สวัสดีสวัสดีเมื่อสุขุสุคนเนาะที่เขามาเบิ่งส่ง
อ่าเป็นน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ไปดีต่อไปให้
YouTube เทวาชาแนลเนาะ
อ่าสื่อเสียงเจ้าให้นักผู้เสียงของเสียทองเด้
วันนี้เฮาบรรยากาศ ต้อนรับผ้าป่า
อ อาสาธุเด้อเออขอรับคุณดีอ่านี่ก็ยังยาก
วันนี้
เออ
บรรยากาศ
เออถึงเออมีปัจจัยสิบพันกีบก็อันนี้เด้อ
อยู่บ้านของคนค่ำเนาะ ต้อนรับผ้าป่าเพิ่นมาถวายกล้องให้
เออถึงแล้วก็มีปัจจัยเก้าพันกีบเนาะ
วัด อำมาลาแดนจำปาเนาะ
อาสาธุเด้อเจ้ามาท่านนี่ให้คนหลังไหลน้องส่วนหลังเงินหรือทอง
ที่มาจาก บ้าน ดงโหมด เมืองชนบุรีแขวงสะหวันนะเขต
ให้ไหลเข้าทงของเจ้าอันบุญของเจ้าน้ำสู้อยู่ส่งสมประสงค์ถึงบ้านของเจ้าสู่ปากการ
ตอนนี้เรากำลัง รอทา
แม่แนวไหนไปนี่หอบ้านบ่ได้ขาดบ้านพบเจ้าเจ้าเกี่ยวของ
หับกล้องเนาะ ส่วนนี้แม่น
ไปทางไหนดีขึ้นเงินบ่ว่าจะเป็นเงินหลายเจ้าขายของมาได้หลังบ้านที่น้ำย่างกลางเรื่องย่างกลางคืนในคนมาทางสื่อขายของจะได้ขาดเด้อแต่ชาติไหนเจ้าจะได้ปกป้องข้าเจ้าว่าบ่มีเด้อสาธ
ขายเบี้ยวังปีใหม่เนาะ สวัสดีสวัสดีเบอร์สุขุสุคน
ุ
บรรยากาศเพิ่นเขามาหอดวัดนะเนาะ คนกะ บ่หลายปานใด มื้อนี้เป็นมื้อที่สิบเจ็ดพี่น้อง
อ่ะอ่ะเช่น
มันสิได้แห่กอง
อ่าเช่นอ่ามีปัจจัยสร้างพันกีบแล้วก็ อ่าเจ้าสื่อยาศพ
แห่วัดบ้านเฮา
นะ สื่อดงเอออ่ะ
วัดกำลังสร้างใหม่
เจ้าเมาโปโมทนามีปัจจัยอยู่ผู้ละสร้างพันกีบก็เป็นส่วนเป็นส่วนเป็นส่วนเด้อสาธุเด้อเจ้ามาท่านโมนีให้ผู้หลังไหลนองส่วนหลังเงินหรือทอง
วัดอำมาลาแดนจำปาบ้านของคนค่ำเด้อพี่น้องเด้อ เมืองชนบุรีแขวงสะหวันนะเขต
ให้ไหลเข่าทงของเจ้าอาณาพุทธของเจ้าน้ำสู้อยู่ส่งสมประสงค์ถูกงานของเจ้าสู่ประการ
ตอนรับผ้าป่ามาถวายกองจากวัด บ้านดงโหมดเมืองชนบุรีแขวงสะหวันนะเขตคือกัน
แต่แนวใดไปไม่หอบ้านจะได้การตั้งพบเจ้าจงต้นมาท่านก่อนโมทนาแล้วคอยนี่เด้อครับโยที่ครูบาอาจารย์คอใช่ผู้นี้ที่พลังมาเดินให้คนในเหลียวคอ
ส่วนแม่ค้าขายข้าวปุ้น ตอนนี้เพิ่นกำลังผ่อนเพราะว่า
ไปทางไหนมีเงินเงินก็ว่าจะเป็นเงินหลายเจ้าขายของอันไหนหลังบ้านที่น้ำยากกลางเรื่องยากกลางคืนให้คนว่าทางสื่อขายของจะได้ขาดเด้อแต่ชาติใดเจ้าจะได้บอกพ่อเขาเจ้าว่าบ่เด้อสาธุ
คือขึ้นกันนะพี่น้อง ลืมค่ากล่องมามานี่ นั่นจัดแถวไหม ผมไม่ได้สอบกันพี่น้องเอาซ้ำนี้แล้ว ตอนนั้นมันกุดใหม่ของเพิ่นสร้างเนาะยังบ่ทันแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง สามห้าสามห้า กล้องมาอยู่ทางในครับพี่น้อง อยู่เด้อกระตุ้น เออ เบิ่งรถเพิ่นแหน่ เนี่ยตะลัก ทางนี้เป็นโซนกุดใหม่เพิ่นเนาะที่ว่ากำลังเริ่มเร่งสร้างสิให้มันสำเร็จเนาะ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดคันไดแล้วก็กับ ยังบ่ทันใส่ประตูเนาะยังเร่งเฮ็ดคันไดกับเพดานทางในยังบ่ทันแล้ว ข้างภายนอกนี่คือว่าสำเร็จแล้วเนาะแบบกัดแอมนะตอนนี้สิไปพาไปเบิ่งตอนนี้เป็นมื้อวันที่สิบเจ็ดพี่น้องของเดือนเมษาเนาะปีใหม่ลาวรถแกก็เนาะหมอแคนก็มีพี่น้องหมอแคนก็มีจักสิได้ยินกันหรือบ่เด็ดเด็ดเด็ดพอรอบที่เช้าเลยพี่น้องเอามาเบิ่งโซนกุดใหม่เด้อพี่น้องนี่กุดใหม่เพิ่นเพิ่นมุ่งโดยใหม่เนาะมีแต่ไม้แดงพี่น้องตอนนี้เพิ่นทาสีแล้วแหละดิสแลกเพิ่นกำลังเฮ็ดแต่คันไดแล้วพี่น้องที่ยังบ่ทันสำเร็จเนาะกับเพดานทางในมาเบิ่งสีไม้ลายมือเพิ่นแอมพี่น้องแบบแบบทางหน้าแบบหนึ่งนี่บัดทางนี้อีกก็แบบหนึ่งอีกเนาะเพิ่นเฮ็ดนี่คือกันเนาะส่วนนี้ยังบ่มีแต่ประตูเด้อไปสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งทางเทิงเนาะก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ๊ะการเพิ่นแอมตะปูเพิ่นยิงเนาะยังแต่ทางในเพิ่นน่ะสิติดเพดานปิดอีกไม่แต่ตะปูเนาะขออนุญาตเด้อยายเด้อไฟก็เอาเข้าเลย โอเคสำนีแล้วเนาะพี่น้อง โอ้อากาศนี่เย็นขนาดพี่น้องขนาดเอาเอาขึ้นมานี่เย็นจ่อๆตอนเพิ่นก็อัดเพดานปิดเลยนี่
เอาเผากาเกียมลงมาโลดบริกาเกียมแล้วเอาลงมาโลดได้